ช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะถ้ามีโอกาสเราก็กลับบ้านนะมันเป็นธรรมดาของคนต่างจังหวัดเนาะที่ไปทำงานต่างที่ นะครับก็เมื่อวานนี้ผมก็ขับรถมาคนเดียว เนี่ยเลยออกมาจากกรุงเทพก็ ออกมาตอนบ่าย 2 กว่าๆมาถึงบ้านก็ 4 ทุ่มครึ่งก็ถือว่าใช้เส้นทางเลี่ยงเทศกาลมาก็มาทางที่เขาไม่มากันนะเลาะและเลาะและตามอำเภอตามหมู่บ้านมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านเนาะ ไม่ใช่บ้านสิที่เนี่ยเป็นทุ่งนาผมนี่มะละกอปลูกไว้ ที่พ่อกับแม่ผมอ่ะเขามาอยู่ทุ่งนานานแล้วคือตั้งแต่โควิดมาเขาก็ ไม่ค่อยอยู่บ้านเลยก็จะออกมาอยู่ทุ่งนาแล้วก็ดำเนินเรื่องต่อไฟฟ้าอะไรมาอยู่ทุ่งนานะครับกลายเป็นอยู่เนี่ยประมาณ2 ปีละ 2-3 ปีแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปอยู่ที่บ้านเลยบรรยากาศที่บ้านก็ใครที่ติดตามผมทางช่อง YouTube เนาะผมก็เคยลงบรรยากาศที่ทุ่งนา จะเรียกทุ่งนาก็ทุ่งนาจะเรียกบ้านก็บ้านนะเพราะมันอยู่เหมือนบ้านเลย <laughs> นี่ก็เป็นแบบบรรยากาศเนาะที่ทุ่งนาแล้วกันนะครับ ก็บ่อน้ำอะไรช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จไปแล้ว ทีนี้เนี่ยก็ พ่อเขาก็ปลูกข้าวโพดจริงๆอะข้าวโพดอะปลูกทุกปีเลย ปลูกข้าวโพดอันนี้เป็นข้าวโพดที่แบบว่าปลูกเสร็จใช่ไหมแล้วก็ ต้มอะต้มขายมัดใส่ถุงแล้วก็ต้มไปขายก็จะมีที่ขายเนาะ ก็เป็นเหมือนอาชีพช่วงที่ ไม่มีอะไรทำอ่ะพอเวลาอีสานเราใช่ไหม อาชีพหลักก็ทำนาใช่ป่ะทำนาเสร็จ ก็พื้นที่มันก็จะว่างช่วงนี้เขาก็จะปลูกโน่นนี่นั่นนะครับก็เดินถ่ายคลิปมาเรื่อยครับแล้วก็ มารดน้ำผักซะหน่อยอันนี้เขาก็ปลูกไว้ ผมไปดูโหผักปลูกไว้สวยมากอ่ะคือผักมัน สวยมากผมก็ไปรู้ว่าเอ้ยเขาใส่ปุ๋ยใส่อะไรผมก็มาถามพ่อเขาก็ ปุ๋ยแหละถ้าไม่ใส่ปุ๋ยคงไม่งามขนาดนี้หรอกเนาะผักนี่น่าเป็นผักกาดไม่รู้ผักกาดอะไร แล้วก็เห็นไม่ได้เราต้องรดน้ำซะหน่อยนี่ ให้ดูบรรยากาศครับเพื่อนๆ ครับนานๆก็กลับบ้านทีนึงนะแต่ว่าปีนี้ผมกลับบ้านบ่อย เพราะว่าตอน เมื่อกลางปีไม่ใช่สิเมื่อกลางเดือนธันวาที่ผ่านมามันวันที่ 8-9-10 นี่แหละประมาณนี้ก็ มีโอกาส เนาะก็เลยเคยลงคลิปไปแล้วเนาะพาเพื่อน มารวมรุ่นที่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละผมก็เลยได้แวะมาที่บ้านด้วย ครับปีนี้กลับบ้านบ่อยหน่อยอันนี้เป็นแตงกวา บรรยากาศครับก็ประมาณนี้แหละเนาะช่วงนี้เมื่อคืนนี้โอ้ยลืมบอกนะ อากาศค่อนข้างหนาวเลยนะครับผมตื่นมา ตอนเช้านะ16 องศา นะครับหนาวเลยแหละแล้วตอนนี้ที่ผมบันทึกเสียงอยู่เนี่ยประมาณ 9 โมงกว่าก็ยังอากาศก็ยังหนาวอยู่นะ ครับเดี๋ยวมีโอกาสจะถ่าย คลิปอื่นๆให้ดูอีกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากเม้นให้หน่อยนะคลิปไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่หรอกนะครับสวัสดีครับ